เรียนท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ค่ะ ในส่วนของการประกันคุณภาพในอุดมคติของโรงเรียนเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะเอ่อคล้ายๆกันนะคะ ก็คือ พี ดี ซี เอ นะคะ ก็คือการ P นะคะ ก็คือการวางแผนนะคะ เราก็จะมีการดำเนินการนะคะ แต่งตั้งกำหนดนะคะ แล้วก็กำหนดการศึกษาและค่าเป้าหมายความสำเร็จนะคะ การจัดเตรียมการแผนพัฒนาคุณภาพประจำปีนะคะ ต่อมาค่ะเป็นดูค่ะ ก็คือเป็นกระบวนการที่เราจะต้องลงมือปฏิบัตินะคะ มีการจัดระบบสารสนเทศของสถานศึกษาดำเนินการวางแผนตามแผนที่เราวางไว้ จัดทำคู่มือนะคะ การปฏิบัติงานเอ่อแล้วก็เครื่องมือประกันคุณภาพนะคะ การศึกษาต่อไปค่ะเช็คค่ะ คือการติดตามและตรวจสอบนะคะ การดำเนินงานที่เราได้ทำตามแผนค่ะ ติดตามตรวจสอบดำเนินการตามมาตรฐานที่เรากำหนดไว้นะคะ เราก็จะดูตรงนี้นะคะว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อแผนที่เราทำมานะคะ มีข้อบกพร่องหรือว่าเราก็จะสามารถย้อนกลับไปทำในขั้นตอนที่สองได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เราก็จะมาอยู่ที่ Act ค่ะ คือการรายงานแล้วก็ประเมินประเมินตนเองนะคะ ก็คือ S เอส เอ อาร์ นะคะ แล้วก็เผยแพร่การประเมินตนเองในเอ่อสถานศึกษาในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าประเมินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะย้อนกลับไปอีกลูปหลอบหนึ่งนะคะ ก็คือการวางแผนค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะก็ได้ดำเนินการนะคะเอ่อประกันคุณภาพนะคะ ตามแผนที่เราวางไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ